มาคนแรกมาค่ะ
สะบัดต่อไม่รอดหรอก
นี่หล่อนแย่งผัวฉันเหรอ ฉันเปล่านะ เธอจะเอายังไงฮะ อืม โอ๊ย
พี่พัดมีเพื่อนเป็นครูสอน acting
เออ
พี่เชียร์เลยเพราะพี่ไม่ยก
พี่บุ๊คคิดว่าต้องเสริมเติมอะไรยังไงบ้าง
ต้องลงทุนนิดนึง
เห็นหน้าเงียบๆอย่างนั้นปากเราไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ
ทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้มาคะ อ๋อ
อยากเป็นนางงามใช่ปะ
หนูจะไม่เอามือลงจริงๆใช่ไหมคะ
เอาอยู่ท่านี้เลยค่ะ
ถ้าน้องอยากเป็นนางงามเนี่ย ใครจะเทรนได้ดีกว่าพี่ล่ะคะ
พี่เป็นคนมีความสามารถเยอะทุกวงการยอมรับพี่
เออ
น้องต้องอยู่ทีมพี่
พี่ว่าพี่สานฝันให้หนูได้
มองหน้าพี่ค่ะ แล้วน้องจะได้คำตอบ
เอ้ย
เลือกพี่สิคะ แล้วน้องจะไม่เสียใจ
น้องตัดสินใจผิดแล้วค่ะที่ไม่เลือกพี่